เพิ่มแรงศรัทธาพัฒนาความคิด เรียนรู้ตลอดชีวิตไม่สิ้นสุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น โครงการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ยิ่งอ่าน ยิ่งได้ โครงการวันเด็กแห่งชาติปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับปรุงตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ร่วมกับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เด็กประถมวัย กิจกรรมจัดนิทรรศการเนื่องในวันสำคัญของชาติ และวันสำคัญตามปีปฏิทิน กิจกรรมส่งรัก ปันสุขสู่น้องแบ่งปันความรัก แบ่งปันรอยยิ้ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ด้านอาชีพ กิจกรรมตะกร้าความรู้เคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น โดยทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณได้ดำเนินการนั้น เพื่อพัฒนาผู้เข้าร่วมโครงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า เกิดการใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ที่ได้จากแหล่งเรียนรู้ไปใช้ในการเรียนและในชีวิตประจำวัน การสร้างนิสัยรักการอ่านให้แก่ประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ เพราะการอ่านเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการศึกษาหาความรู้ควบคู่กับทักษะอื่น เป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้และการพัฒนาสติปัญญาของคนในสังคม ทำให้เกิดการพัฒนาด้านสติปัญญาความรู้ ความสามารถพฤติกรรมและค่านิยมต่างๆ รวมทั้งช่วยในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต การอ่านจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นการอ่านหนังสือจนเกิดเป็นนิสัย จำเป็นต้องมีการปลูกฝังและชักชวนให้เกิดความสนใจ กระทรวงศึกษาธิการจึงยกให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการปฏิรูปการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความสามารถและมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ ทักษะการใช้ภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ และทำให้การดำเนินการตามเจตนารมณ์ของกระทรวงศึกษาธิการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ เห็นความสำคัญและตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับผู้เรียนทุกระดับและมีครูเข้าร่วมกิจกรรมของโครงการทุกคน